ก็จะใช้นี่ครับ ใช้เจ้าพี่รุ่นไปตรงนี้ครับ เอามาลองดูครับ ออกสามที่เลยครับ ยังไม่ขันจักทีเลยแต่เอามา โอ้ยเหนื่อยหลายเหนื่อยใหญ่ผม มาลองดูครับ ที่นี่จะขันไหมถ้าไม่ขันก็พิจารณาครับ เห็นว่านกยังไม่ถ่ายถ่ายยังไม่เต็มผลครับ ขันแล้วครับ ตอนนี้โอ้ย เจนนกป่าเข้ามาขี่ขี่ใส่หัวยิงขัน <laughs> โอ้ผมเหนื่อยใหญ่ ดีมันยังขันให้ผมเนาะแม่ ผมเลยเหนื่อยใหญ่ครับ เขาตกผมนี่ยังไงก็นกมันหลังเล่นนานเขาว่านกมัน หลังเล่นนานไปประมาณครึ่งปีน่ะ ผมก็เลยหงึดใหญ่ ใส่ง่ายกับไม่ขันสามทีเลยโอ้ผม นี่เพิ่งมาขันครั้งที่สี่ออกปลาครั้งที่สี่ นกปลาเรียก นกปลาเรียกอยู่ในพุ่มนู้นเนี่ยใส่อยู่เนี่ย นกตัวเองขันโยนหาเซย ไม่เรียกไม่นั่นเลยครับโอ้เหนื่อยใหญ่ผม อีทำยังไงอาจารย์ สอบถามอาจารย์ทุกท่านไว้ตรงนี้นะครับว่าจะทำยังไงให้นก กลับมาเล่นเหมือนเดิม นะครับ ไม่ให้จะให้นกยิงกลับมาเล่นเหมือนเดิมอาจารย์ทุกท่านมีวิธีแบบไหน คอมเมนต์มาคุยกันหนึ่งเด้อครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้ ครับ ครับสองนี่เป็นสองกุ๊กหอยครับนกต่อ เสียงกลางลงครับ ขันโยนเซย <laughs> ลงเขาแล้วครับตอนนี้ครับลงเขาแล้ว บินมาอยู่นี่ตัวนึงสายไฟนี่ครับดำๆเนี่ย ตัวเมียหรือตัวผู้ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้นกเขาแล้วปึ๊บนกอยู่บนยอดครับ อยู่บนยอดครับ เจ้าพี่รุ่นจะทำได้ไหมครับนกอยู่บนยอดครับอยู่บนหัวนกต่อครับ เขาทำแล้วครับ ทำแล้วครับ โดดดบลงมาครับ เจ้าพี่รุ่นจะทำได้ไหมครับ เจ้าพี่รุ่นนี่เป็นนกต่อเก่าครับ โอ้ นกปลาเป็นนกเสียงกลางครับ อยู่บนยอดครับไม่รู้จะลงไหม ปั๊บกระโดดลงมาแล้วครับ โอ้ย นกลู่ครับปลาเนี่ยปลาล้างบานปลา ล้างหมู่บ้านเป็นปลาซ้อมนกผมว่า <laughs> รู้ครับ จะเอานกดินมาใส่ครับ ไม่มีที่ใส่ครับยาสูงครับ ตัวนี้ผมตามอยู่สามปีนะครับเนี่ย นกเสียงกลางตัวนี้ครับ ครับเขารวมอีกตัวหนึ่งครับเขาสองตัวครับสงสัยจะเป็นตัวเมียครับ นกเสียงกลางตัวนี้นกป่าตัวนี้เป็นนกโลงครับโอ้ยนกโตก็เลยไม่ปากนะครับ โอ้ย เขาไข่แล้วเนาะ เหยียบซะ ทำเอาวะ หัวหน้า โอ้ยนกตัวบ่ปากครับ จานครับ ตายอย่างงี้ผมตาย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 อย่างงี้ เออน่ะ ฮู้ดึงไอ้ดึงไปงั้นเนาะครับเนาะ โอ้ย ติซะ เข้าทีหลังนี่หาวครับกระโดดซ้ายกระโดดขวาสงสัยจะเป็นตัวเมีย นกปาดอยู่บนพะเนียดครับ โอ้ยมองไม่เห็นครับซูมใช้กล้องโทรศัพท์ โอ้ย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 เข้าใกล้แล้วครับเข้าใกล้แล้ว คู่คู่อะนาย นกต่อไม่ปากครับทำไมอยู่ นกป่าอยู่ไกลๆครับ โดดใส่ซะ โดดใส่ซะ ซูมไม่เห็นครับ โดดใส่ซะ โอ้ยกระโดดข้ามก่อนกลับไปกลับมาครับ นกต่อไม่ปากครับคู่วะหำเอ้ย โอ้ยนกตัวปากไม่มีครับ เข้าไปเลยครับโอ้อยู่ไกลแต่ไม่เหยียบครับยังไม่เหยียบไฟพะเนียด กิ่งมันหลายครับต้นสะเดา ขามกระโดดขามนาชานกลับไปกลับมากลับไปกลับมาครับ นกตัวก็ไม่ปากไม่ทำโอ้ย อาจารย์ท่านไหนมีวิธีทำให้นกตัวเล่นได้ดี คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับเด้อ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับอาจารย์ครับ ผมว่าผมโดนแหละครับอาจารย์ท่านผมว่า ดูครับอาการนกต่อเก่า เก๋าเก่ง ดูครับเดินมาเอานะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับนกต่อเก่านกต่อเก่ง นกต่อเก่งเขา โอ้ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับ นกต่อเก่ง โอ้ ดูอาการนกต่อเก่งครับ ดูครับ นกต่อเก๋ามันจะเป็นอย่างงี้นี่ครับอาจารย์ ดูครับ ดูอาการดินครับ ดินแบบโซตายครับ ดูครับ ดูสภาพครับ หมุนมัด นกเขาก็ไม่ปาก นกมาเลี้ยงกัน นกมาเลี้ยงกัน ขันโยนใส่นกปลาเฉยโอ้ ให้ผมวางไงเลยครับเนาะ ดู หมุนมัดครับ นกก็มาอยู่ละกันยัน สองสามทีจีมันเดือนละเด้ครับนี่ แต่ว่าโอ้ มันจะเล่นได้นี่ครับอาจารย์แบบนี้ เนาะ เหนื่อยใหญ่ผม ว่าไปซื้อตอนเองไปซื้อกัน บักเก๋าบักเก่งเนาะครับ เก๋า แต่ว่าอยู่บ้านเขานี่โอ้มันนิ่งดีแท้อาจารย์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาโกหกผมหรือเป็นกระตัวนกหรือมันเป็นไอแต่มันเป็นนกสองกุกหอยนะครับ เกี่ยวกันไหมก็ไม่รู้แต่ว่าผมเคยเล่นนกสองกุกหอยมากับ มันก็ไม่เห็นเป็นไอสักทีไม่เห็นโกงเห็นไอสักที เนาะครับเนาะ ผมหัดหัดนกมาก ไม่เห็นเป็นไอสักที มันเป็นมันนี่แหละโอ้เหนื่อยใหญ่ออกป่า สี่ครั้งพอดีคั้นครั้งที่สี่ แล้วก็มันดินแตกหมุนมัด แต่ก็ ช่างมันเถอะครับ เองไปเห็นเองชอบเองพอใจเนาะยังว่าเนาะเองก็ไปดราม่าอะไรเข้าไม่ได้เนาะ ทำใจแล้ววะเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งหนึ่งถ้าหาครั้งแล้ว ไม่ผ่านก็นู่นแหละ ได้กลับคืนสู่ป่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะ จบไว้ซ้ำนี้แหละครับก็ไม่ได้เฉลยนะครับ ของพอจะได้ก็ไม่ได้ครับนกปลาหาวเจนกระโดดจนไม่ติดคอนไม่ติดกิ่งนะครับ เหนื่อยใหญ่นกต่อขันอยู่สองถอด หน่อยๆ แล้วก็ หยุดเงียบ นะครับ ครับครับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ได้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจเดี๋ยวเพื่อที่ได้ เป็นกำลังใจเพื่อที่ได้มีอุปกรณ์ดีๆมา ถ่ายทำให้ พี่น้องให้ นานาทุกท่านได้รับชมนะครับเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ